ใครๆก็อยากขายรถอะพี่ แต่ขายอย่างเดียวผมว่ามันมันไม่พออะ
เราจะทำไงให้การขายรถมันไม่น่าเบื่อ
อยากให้ลูกค้าได้ประสบการณ์ที่ดีกับรถเนต้าของเราค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าแน่นอนแหละว่ามันคือการขายรถเนาะเราก็จะใส่ความสร้างสรรค์ความเข้าใจลงไป ให้เหมือนกับว่าเราเป็นเพื่อนกันกับเขามากกว่าที่เราจะเป็นคนขายกับคนซื้อมากกว่า
นิยามของเนต้าคือเนต้าไม่ได้เป็นเพียงแค่แบรนด์รถแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความใส่ใจที่มีต่อลูกค้า เราก็จะมีการจัดเกี่ยวกับอีเวนต์ในทุกวันสำคัญวันพิเศษ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่เข้ามา
แล้วเราก็อยากถ่ายทอดความรักที่เรามีน่ะส่งต่อถึงลูกค้าทุกคน
เราตั้งใจทุ่มเททำงานอย่างหนักนะครับ เพราะว่าเรารักลูกค้าครับ เราต้องการส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ความรักครับมันไม่ใช่เพียงแค่คำพูดครับ แต่ว่ามันเป็นการกระทำผ่านการแนะนำเพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าได้อย่างตอบโจทย์ที่สุดครับ
รถไฟฟ้าไม่ได้มีดีแค่ประหยัด แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย และตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่เป็นอย่างดีเลยค่ะ เราหวังดีนะคะ ที่จะให้ลูกค้าได้ใช้ product สิ่งที่ดีที่สุดของ NETA ของเรา
ทางเราค่ะ มุ่งมั่นที่จะให้คำปรึกษากับลูกค้า แล้วก็แนะนำกับลูกค้าได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้ลูกค้าได้ประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยกับรถเนต้าของเราค่ะ
อยากให้คิดว่าเนต้าก็คือครอบครัวของลูกค้าคุยได้ทุกเรื่องทุกปัญหาค่ะ แล้วตั้งใจที่จะดูแลลูกค้าให้เหมือนกับครอบครัวของเราจริง ๆ ค่ะ
และนี่คือหน้าที่ของเราที่ให้ข้อมูลลูกค้าถูกต้องครบถ้วน เราใช้มาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวด เพื่อปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าและการบริการของเราค่ะ
เราเป็นส่วนหนึ่งเล็ก ๆ แต่เราก็อยากดูแลบริการลูกค้าให้ดีที่สุดเหมือนกันค่ะ เพื่อความสะอาดลูกค้าเข้ามาจะได้ประทับใจค่ะ
ดูแลความเรียบร้อยลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการครับ อยาก take care ให้ดีที่สุดครับ ผมเหนื่อยก็ไม่เป็นไรครับ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งค่ะในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของลูกค้าที่ไปในแนวทางที่ดีขึ้นค่ะ
โหพี่ลูกค้าที่เข้ามาค่ะ ทุกเคสหนูไม่เคยปล่อยผ่านเลยทางหนูทำการตรวจเช็คให้หมดเลย
เราต้องส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าด้วย พี่ว่าจริงไหม
เพราะเรารักแบรนด์เนต้าเราก็เลยอยากให้ลูกค้ารักเนต้าเหมือนที่เรารักค่ะ